สวัสดีครับ วันนี้จะมาใช้โปรแกรม Solid Works เพื่อการวิเคราะห์ความดันหรือแรงดันที่กระทำกับภาชนะที่บรรจุน้ำครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเปิดกระดาษครับ กดเลือกที่อันแรกครับ แล้วกดโอเคครับ แล้วมาที่ฟีเจอร์ครับ เรามาเลือก template ครับ เลือกที่ Revolve ก็ได้ครับ แล้วก็กดที่ front ครับ เราเลือกเส้น center line ครับ เราจะมาทำถังน้ำที่ใส่น้ำครับ กด ESC ออกครับ แล้วมาทำเส้นลายครับ ทำแบบตามที่เราต้องการเลยครับ เสร็จแล้วกด ESC ออกครับ แล้วเราก็มาบอกขนาดด้วยครับ ฐานเราจะเป็น 2 เมตรครับ เราจะใส่เป็น 2,000 มิลลิเมตรครับ ด้านนี้เราจะใส่เป็น700 มิลลิเมตรครับ ด้านนี้เหมือนกันครับ เป็น 700 มิลลิเมตร ความสูงของเราจะเป็น 2 เมตรครับ จะใส่เป็น 2,000 มิลลิเมตรครับ อันนี้เราจะใส่เป็น 700 มิลลิเมตรครับ ฝั่งนี้เราจะใส่เป็น 900 มิลลิเมตรครับ เสร็จแล้วเราจะมาทำเส้นโค้งกันนะครับ fillet ครับ เราจะทำโค้งที่ 150 องศาครับ กด Enter ได้เลยครับ แล้วเราก็เลือกเส้นได้เลยครับ นี่ครับ กดที่เส้น เราทำให้ครบทุกจุดนะครับ เสร็จแล้วเรามากดถูกครับ ติ๊กถูก เสร็จแล้วเราจะไปกดที่ Offset ครับ กดที่เส้นครับ แล้วเราไปเลือกครับ เป็น 5 มิลลิเมตรครับ กด Enter ครับ แล้วกด แล้วทีนี้เราก็ต้องมาปิด ตีเส้นที่ตรงหัวท้ายนะครับ เริ่มปิดจากตรงหัวกันเลยครับ แล้วก็ปิดท้ายต่อครับ เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกครับ นะครับ แล้วเราก็ออกจากภาพสเก็ตครับ อันนี้เราก็ติ๊กถูกครับ เราเลือกอันที่ 1ครับ เราจะมาเลือก เป็น 3316 นะครับ อันล่างนี้นะครับ สแตนเลส แล้วเราก็กด นี้ครับ กดนี้ทีครับ แล้วเราจะมาจิ้มที่ขอบกันนะครับ เราซูมไม่เห็นขอบเลยนะครับ นี่ครับ เราจิ้มที่ขอบปุ๊บ นี่ครับ จิ้มที่ขอบเสร็จ เราก็ต้องจิ้มตรงกลางครับ เราเลือกที่จุดนี้นะครับ แล้วเราเลือกที่จุดกลางครับ แล้วเรามาติ๊กถูกครับ แล้วออกจากภาพสเก็ตครับ แล้วเรากลับมาที่ฟีเจอร์ครับ แล้วเรามากดตรงนี้ครับ เรามาเลือกอันนี้ครับอันที่3แล้วเรามากดตรงกลางนี้ครับ เราจะเปลี่ยนหัวลูกศรสีเขียวให้ไปอยู่ข้างล่างครับ นี่ครับเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็มาติ๊กถูกครับ พอเราติ๊กถูกเสร็จแล้วนะครับเรามาตั้งค่าครับ กดอันที่3นะครับ นี่เราจะเลือกอันนี้นะครับอันที่เป็นสีรุ้งเราเลือกแล้ว เราก็กดตรงโอเคครับ พอโอเคมันขึ้นแล้วเรามากดตรงนี้ครับ เรากดแล้วเราก็จะมากดตัวนี้ครับ new เราจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เราจะใส่ชื่อตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาติ๊กถูกนะครับ เราได้เริ่มการตั้งชื่อของชิ้นงานแล้วนะครับ แล้วเรามากดที่ อันที่2นะครับ ให้เรามาเลือกที่ตูดมันนะครับเราจิ้มที่ตูดมันครับ แล้วเราก็ติ๊กถูกครับ เราเลือกอันที่2ครับ เราไปจิ้มที่ตรงกลางครับ ให้เราจิ้ม ข้างในนะครับ ชิ้นงานข้างใน พอเราจิ้มครบนะครับ เราจะมาเลือกนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วเราก็ติ๊กไว้ครับ เปลี่ยนจาก1ครับเป็น 1,000 นะครับ 1,000 คูณ 9.81 นะครับ แล้วเราก็มาติ๊กตรงนี้ครับ แล้วเราก็เลือกแกน x y z ครับ แล้วก็ edit ครับ นี่ครับ เรามาใส่ตรงนี้เป็น 0 ครับ 0 แล้วก็ดอกจัน แล้วก็เคาะมา เป็น 1 แล้วก็ดอกจันครับ แล้วก็เคาะมาหลังบวกครับ เป็น 0 แล้วก็ดอกจันครับ แล้วก็กด2ทีครับ แล้วมากดสีม่วงแล้วเราก็จิ้มตรงกลางนะครับ ตรงดอกจัน แล้วเรามากดติ๊กถูกนะครับ แล้วเรามาเลือกตรงนี้นะครับ อันที่3นะครับ เราจะมาติ๊กตรงนี้นะครับ เรามาดูว่ามันเปลี่ยนเป็นมิลลิเมตรหรือยังนะครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับ แล้วเราก็จะเลื่อนตรงนี้มาชิดขวาสุดเลยครับ เราจะติ๊กถูกนะครับ เรามาโหลดสักครู่นะครับ แล้วเราก็มากดตรงที่มันเป็นสีรุ้งนะครับ สามเหลี่ยม มากดอันแรกครับ เรามาโหลดสักครู่นะครับ นี่ครับ ผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะ ผิดรูปแบบที่เราทำตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่ามันเกิดความดัน กับชิ้นงานเยอะนะครับ เราก็จะมาดูแถบฝั่งนี้นะครับ เพราะฝั่งนี้ เป็นวอลมิน เป็นนิวตันต่อเมตรกำลังสองครับ เราก็จะมาดูครับ มันจะเป็นตั้งแต่ 3.64 คูณ 10 กำลังสองกิโลปาสคาลนะครับ ถึง 1.00 คูณ 10 กำลัง 7 กิโลปาสคาลนะครับ นี่ครับแถบสีทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็จะมาดู อันที่สองนะครับ เป็นการขยายตัวของถังนะครับ เห็นได้ชัดจากการ เปลี่ยนสีนะครับ ภายในถังนะครับ มันจะเป็นหน่วยเป็น มิลลิเมตรนะครับ มันจะเริ่มตั้งแต่ สีส้มแบบว่าส้มอ่อนนะครับ ไปกับแดงนะครับ ตั้งแต่ 1.38 คูณ 10 กำลังลบ 1 นะครับ ถึง 1.553 คูณ 10 กำลังลบ 1 นะครับ แล้ว สีเขียวอ่อนนะครับ ไปถึงเหลืองนะครับ ก็จะเป็น 1.07 คูณ 10 กำลังลบ 1 นะครับ ถึง 1.22 คูณ 10 กำลังลบ 1 ครับ แล้วก็จากเขียวอ่อนนะครับ เขียวอ่อนมาเขียวเข้มนะครับ ก็จะเป็น 9.22 คูณ 10 กำลังลบ 2 นะครับ ถึง 7.68 คูณ 10 กำลังลบ 2 นะครับ แล้วก็จากเขียวมิ้นท์ ถึง สีฟ้าๆนะครับ ก็จะเป็น 6.14 คูณ 10 กำลังลบ 2 นะครับ แล้วก็ 4.61 คูณ 10 กำลังลบ 2 แล้วก็จากเป็นสี ออกจะฟ้าๆหน่อยนะครับ ถึงกับสีน้ำเงินกับม่วงเลยครับ จะเป็น 3.07 คูณ 10 กำลังลบ 2 นะครับ แล้วก็ถึง 1.00 คูณ 10 กำลังลบ 3 นะครับ นี่ครับ รูปภาพรูปทั้งหมดนะครับ ที่เกิดความดันภายในถังนะครับ ผมขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ